สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆขึ้นมาที่ บนขึ้นมาบนเขาใหญ่ พามาดูน้ำตกแห่งหนึ่งของเขาใหญ่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่บนเขาใหญ่นะครับ อันนี้คือน้ำตกเหวสุวัต เราได้ยินเสียงน้ำตกอ่ะวู้วู้วู้เลยเดี๋ยวพาลงไปดู ด้านล่างของน้ำตกกันครับ เห็นมีนักท่องเที่ยวกำลังเดินออกมานะเพราะว่าที่นี่เปิดเจ็ดโมงเช้าปิดห้าโมงเย็น ไปครับไปดูน้ำตกกันครับเนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มเลยฮะ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย ช่วงนี้มันหน้าน้ำน้ำตกแรงเลยฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวจุดถ่ายรูป ที่ส่วนใหญ่คนจะมาถ่ายรูปกัน น้ำตกเหวสุวัต เกิดตัวอะไรไม่รู้อัน อ่าตรงนี้เห็นบริเวณน้ำตกโอน้ำแรงเลยฮะ ไปดูข้างล่างลงไปดูได้ป่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ น้ำตกเหวสุวัตเป็นน้ำตกที่สวยงามอุทยานชาติเขาใหญ่และเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ต้นกำเนิด ของน้ำตกเกิดจากลำตะคองไหลลงหน้าผาสูงราวยี่สิบห้าเมตร เนี่ยมีรายละเอียดบอก ไปครับเดี๋ยวพาลงไปดูน้ำตกครับ ตรงนี้จะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์น้ำตกเหวสุวัตอีกที่หนึ่งประติมากรรมแห่งลำน้ำลำแห่งสายน้ำลำตะคอง ไปครับไปดูน้ำตกกันครับ หากใครมาน้ำตกต้องมาก่อนห้าโมงเย็นนะนี่ผมมาสี่โมงกว่าแล้วก็เลยต้องรีบเดินหน่อยฮะเดี๋ยวเก็บคลิปให้เพื่อนๆชมไม่ทัน เดี๋ยวทางเดินลงไปดูน้ำตกเหวสุวัต ที่นี่จะมีน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งชื่อน้ำตกเหวนรก ไว้มีโอกาสผมค่อยมาเก็บคลิปให้เพื่อนๆชมนะภายหลังนะครับวันหลังนะครับเพราะว่าวันนี้น่าจะไม่ให้ขึ้นไม่ให้เข้าไปแล้ว เหลือเหวสุวัตเนี่ย ทางชันหน่อยนะ ผู้สูงอายุ คงมาไม่ได้แต่เด็กๆก็ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่พอสมควรเลยครับดู แต่ทางจะเป็นอย่างเงี้ยบันไดอย่างเงี้ยนะฮะ
เราจะไปไหน
ตอนลงไม่เท่าไหร่เดี๋ยวตอนขึ้นน่าจะเหาะพอสมควร อันตรายห้ามลงเล่นน้ำ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าน้ำด้วยฮะ น้ำก็ยิ่งเสียงเสียงเสียงของน้ำตกเนี่ยมาหือมาเลยฮะ อืม เนี่ยอืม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 เลยฮะเนี่ย <laughs> เดินต้องคอยระวัง ลื่นนะฮะ เนี่ยนักท่องเที่ยวมาเต็มเลย เนี่ย เนี่ยคนมาถ่ายรูปกันเนี่ยในน้ำตก นี่นะครับผมอะ เก็บภาพน้ำตกให้เพื่อนๆดูใกล้ๆชิดหน่อย แต่เดินต้องคอยระวังนะ เนี่ยบริเวณ ที่น้ำตกสูง ยี่สิบห้า เมตร สวยงามมากๆแต่น้องๆมาถ่ายรูปกันเต็มเลยฮะ ดูความงามของน้ำตกไปด้วยกันเลยฮะ เข้ามาใกล้ชิดน้ำตกอีกนิดนึง แบบไม่มีคนเลยฮะ เสียงน้ำตกอาจจะดัง กบเสียง ของผมเลยนะเนี่ยน้ำตก น้ำตกเหวสุวัต อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยืนอยู่นั่นแหละ เอาให้มันเห็นน้ำตกด้วยสิลูก ยืนตรงนั้นแหละ
น้องมาถ่ายรูป
มาถ่ายไหม
เนี่ยน้องๆมาถ่ายรูปกันเลยนะเนี่ย เป็นอีก จุดหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งของอุทยานชาติเขาใหญ่ เห็นน้ำ แรงตกนี่ เป็นเป็นสีรุ้งเลยที่พื้นถ้าไม่จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมเนี่ย เรามีน้องยืนอยู่ตรงนู้น ดูชมความงามของน้ำตกเหวสุวัตไปพร้อมๆกันครับ
เราแค่บนฝั่ง ไอ้พลอยอยู่ตรงนี้เราจะน้ำตก
เก็บภาพให้เพื่อนๆชมแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นเดี๋ยวไปดูตอน ทางขึ้นเนี่ยจะโหดขนาดไหน ไปครับเดี๋ยวไปเก็บ ภาพ ตรงด้านบนเมื่อกี้นี้ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งที่มองเห็นน้ำตกจาก ด้านบน ที่เป็นจุดถ่ายรูป เมื่อกี้บางทีมีคนก็เลยเก็บภาพได้ไม่ถนัดนะครับไปไปครับไปกันครับ เนี่ยมีป้ายว่าอันตรายห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาด เนี่ยดูบันไดทางขึ้นขาขึ้น ได้หอบแล้วครับคราวนี้ หากเพื่อนๆมามีแพลนมาเที่ยวเขาใหญ่ มาน้ำตกเหวสุวัต มาน้ำตก เหวนรก หรือว่าใครจะมากางเต็นท์ ก็มีที่เที่ยวหลายที่เลยฮะบนเขาใหญ่ ลานกางเต็นท์ก็มีสองลาน น่าจะมีชื่อผากล้วยไม้กับลำตะคอง โอ้เดินมาสัก รวมๆยี่สิบเก้า เริ่มหอบ ดูบันไดทางขึ้นนะ ปิดห้าโมงเย็นนะฮะ เออพักยก พักยกเป็นจุดๆไปครับอีกนิดนึง ขาขึ้นขาขึ้นเมื่อกี้ขาลงอ่ะสบายหน่อย แต่มีราวจับให้นะ เสียงหอบ อีกนิดหนึ่งอะ น่าจะสิบกว่าขั้น มีจุด ให้นั่งพัก เป็นจุดๆนะ ผู้สูงอายุหมดสิทธิ์
คนเยอะไหมข้างล่าง
ยังพอมียังพอมี เจ้าหน้าที่เริ่ม น่าจะเริ่มมา ตอนนักท่องเที่ยวกลับแล้วครับเพราะเลยเวลาแล้วครับ เนี่ยมองจากท็อปวิวด้านบนนะเนี่ย เนี่ยมองจาก top view เราจะเห็นเดี๋ยว มีคนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงบริเวณที่ เป็นไฮไลท์ เนี่ยจุดที่เป็นไฮไลท์เลยนะด้าน top view ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาที่น้ำตกเหวสุวัตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็จะปิดแล้วเริ่มปิดแล้วเจ้าหน้าที่ไปต้อนคนแล้ว เนี่ยป้ายทางเข้าเมื่อกี้ตอนเข้าไปไม่ได้ถ่ายให้ดู น้ำตกเหวสุวัต เพื่อนๆมาก็เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น จำง่ายๆก็คือเจ็ดโมงถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ห้ามบินโดรนเนี่ยมีน้องๆมาถ่ายรูปป้ายน้ำตกเหวสุวัตอยู่ เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ขนาดทางเข้าเรายังได้เสียงน้ำตกเลยฮะ ก็ ขออนุญาตเพื่อนๆปิดคลิปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณมากๆครับ
ถ้าแม่ก็ไปนะ
<laughs>